สวัสดีครับวันนี้เจ๊กจะมาทำไก่นึ่งสมุนไพรวิธีทำนั้นง่ายมากๆทำเสร็จออกมาแล้วรสชาติอร่อยพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันได้เลยครับ ให้เราเตรียมไก่เนื้อมา1ตัวน้ำหนัก1.5 กิโลครับล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนำมาสับเป็นชิ้นๆได้เลย สับเสร็จแล้วนะครับให้เรานำไปพักไว้ก่อน ทีนี้ก็ให้เราเตรียมครกมา ใส่กระเทียมไทยลงไป2ช้อนโต๊ะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา โขลกครับ เม็ดผักชี1ช้อนโต๊ะ รากผักชี4ราก ตะไคร้ซอย3ต้น แล้วใส่พริกแห้งเม็ดเล็กลงไป1กำมือ ข่า5แว่น พอละเอียดประมาณนี้ให้เราใส่หอมแดงลงไป5หัว ตามด้วยขมิ้น5แว่น โขลกต่อครับ พอละเอียดได้ประมาณนี้ก็พอได้แล้วครับ นำเครื่องแกงที่เราโขลกมาคลุกกับไก่ ปรุงรสด้วยน้ำปลา2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ ใช้มือขยำคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมนะครับ สมุนไพรเต็มๆ พอคลุกเคล้าเข้ากันได้ประมาณนี้ให้เราใส่ใบมะกรูดฉีกลงไป7ใบ แล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำไปนึ่งได้เลยครับ ปิดฝาครับแล้วให้เรานึ่งทิ้งไว้ในไฟกลางแบบนี้เป็นเวลา50นาที ผ่านไป50นาทีให้เราเปิดฝาครับ แล้วให้เราโรยใบมะกรูดฉีกลงไปอีกเล็กน้อย เพิ่มความหอมครับ ปิดฝานึ่งต่ออีก5นาที ครบ5นาทีแล้วปิดแก๊สได้เลย ยกลงครับ แล้วก็โรยด้วยต้นหอมผักชีซอยเล็กน้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับหน้าตาของไก่นึ่งสมุนไพร กลิ่นหอมมากๆชิมได้เลยครับ เนื้อไก่ อร่อย ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับสูตรนี้อร่อยมากๆวันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ